កាន់ទៀតបាយកាន់ឯងទុក
สวัสดีครับผมนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับนะคลิปนี้อยู่หลังบ้านครับมาอัปเดตข้าวโพดกันหน่อยนะฮะปีนี้รอบนี้สวยเป็นพิเศษเลยผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ <laughs> นะครับเล้าไก่อยู่นู่นครับนะแล้วก็ อันนี้ข้าวโพดนะฮะอันนี้ระบบน้ำโซล่าเซลล์ครับใช้เทป น้ำหยดนะใช้รอบที่สามแล้วนะครับก็เป็น ปั๊มโซล่าเซลล์นะดูดน้ำจากสระมารอบสวนเลยแล้วแต่เราจุดไหนเราจะใช้อะไรนะฮะข้าวโพดมันม่วงญี่ปุ่นพวกนี้ก็จะใช้เป็นเป็นเทปน้ำหยดครับดูครับนี่อีกสองอาทิตย์ก็น่าจะหักได้แล้วมั้งนะครับนี่ นู่นเลยครับ ที่ตรงนี้ที่ปลูกไม่ถึงไร่นะนะนิดเดียวนะครับประมาณยี่สิบร่องยี่สิบกว่าร่องนะครับตอนแรกเนี่ย เอ่อ ที่มันแล้งแรกๆนึกว่ามันจะไม่ค่อยได้แล้วนะฮะก็ แม่ก็ถางหญ้าแล้วใส่ปุ๋ยผมก็เดินระบบน้ำแล้วก็รดน้ำทิ้งไว้นะฮะพอสักพักฝนมันมาครับนะครับตามที่เห็นเลยนะโอ้โหแบบอืมแบบ ถือว่าแบบรอบนี้ตั้งแต่ปลูกมานะฮะ ดีที่สุดนะครับ เมื่อก่อนเห็นแค่ฝักเดียวนะนะครับตอนนี้เออมีขึ้นมาสองฝักแล้วนะฮะสองฝักนะครับบาง บางทีก็ฝักเดียวแต่สองฝักขึ้นมานี่เยอะมากนะครับ ค่อยๆไปดูกัน พิกัดตรงนี้นะครับ บ้านแสรนะฮะ ตำบลอโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับผมนะฮะเผื่อใครสนใจนะแต่ข้าวโพดเนี่ยมันเก็บไว้ได้ไม่นานนะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวครับเม็ดสีขาว ครับที่ผมปลูกแล้วก็ จำหน่ายในชุมชนอยู่ตลอดนะครับซึ่งข้าวโพดเนี่ยจะหมดเร็วมากนะครับ อืม นี่ครับ นี่อู้มัน มองไปแล้วมันสุดลูกหูลูกตาเลยครับนู่นเลยครับผม นู่นฮะ ข้าวโพดข้าวเหนียวครับผมข้าวโพดข้าวเหนียว อันนี้ท้ายๆเข้าใจว่าท้ายๆเนี่ยมันจะ มันจะสูงเป็นปกตินะฮะคอยดูนะนะครับ นี่ครับผมโอ้โหต้นข้าวโพดแบบริบลิ่วเลยนะ นู่นครับดอกอยู่นู่นเลย นี่สูงมากๆเลยครับผมนี่ อันนี้ฝั่งนี้ฝั่งทุ่งนาครับนี่ บรรยากาศเขียวขจีครับช่วงนี้ สวยมากๆ อันนี้ท้ายๆติดสวนยางนะครับ ก็จะล้อมแหลมนิดนึงนะครับแต่ว่า ก็ถือว่ามัน มันสวยมากๆเลยครับผมรอบนี้ มีอยู่ยี่สิบกว่าร่องนะ นี่ครับ นี่เป็นสายเทปน้ำหยดนะครับ ใช้ได้นะครับสามรอบแล้วก็มีขาดบ้างนะครับมี มีรั่วบ้างแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เราปะได้นะครับมันก็มีข้อต่อให้อยู่นะฮะ มีระบบน้ำแล้วก็ ใช้ให้มันคุ้มค่านะครับเกิดประโยชน์นะครับโซล่าเซลล์เนี่ยมันไม่ได้เติมน้ำมัน เราไปเปิดสวิตช์มีแดดก็น้ำก็ออกเลยนะครับปั๊มที่ใช้เนี่ย หอยโข่ง ดี ซี Brushless หนึ่งจุดห้า แรงครับสี่แผงนะ ดูดจากสระก็ยิงสปริงเกอร์มียิงฝั่งนู้นด้วย ฝั่งนู้นของบ้านแล้วก็ฝั่งนี้นะฮะก็ แล้วก็รอบๆสระนี่จะเป็นหัวสปริงเกอร์นะครับ ฝั่งนู้นฝั่งนี้จะเป็นเทปน้ำหยดนะครับเราก็ติดวาล์วแล้วก็บริหารจัดการเอานะฮะ อยากให้มันไปเส้นไหนเราก็แบ่งไปเส้นนั้นเอาครับ ปลูกไม่กี่ร่องครับแต่พอมันโตขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนว่าพื้นที่ใหญ่มากนะ ฝั่งนี้จะต้นเล็กๆหน่อยแต่ก็มีฝัก นะฮะ อันนี้ท่อเมนระบบน้ำกันหน่อย ฝั่งนี้มันจะมีวัวนะครับของ ญาติๆนะครับเขาผูกบางทีลูกมัน หลุดมานะครับมันก็ มากัดกินข้าวโพดนะฮะ จะไม่ค่อยได้ตรงนี้จุดนี้ ท่อเมนนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วนิ้วครึ่งนะฮะแล้วก็ใส่ไมโครวาล์วเจาะแบบนี้ บางทีก็ผุแล้วก็มีนะ นี่ครับ จะขายหมดหรือเปล่ากินไม่หมดอยู่แล้วครับนะฮะกินเสร็จก็กินด้วยขายด้วยครับผมตัวนี้ก็เป็นรายได้ นะครับเป็นรายได้ให้กับการอยู่บ้านสวนครับ เป็นช่วงๆนะครับรายได้การที่เรามาอยู่บ้านนอกเนี่ยมันก็ต้องมีรายได้เราก็ต้องมีงานทำเราก็ต้องทำงานครับ เรามาอยู่โดยไม่ทำงานทำอะไรเลยเนี่ย มันก็ไม่ใช่ครับเนี่ยการมาอยู่บ้านนอกเนี่ยมันมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนว่าเราจะกลับมาทำนา ในแบบเดิมๆนะฮะ ระบบน้ำถึงนะครับพืชที่เราได้มันก็จะหลากหลายขึ้นนะฮะเมื่อก่อนอาจจะเป็นพืชแค่มันสำปะหลัง ทำนาข้าวอย่างเงี้ยครับ ทุกวันนี้ก็มีพืชหลากหลายไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดเนี่ย เราปลูกได้แตงโมแล้วก็ทุเรียนเนี่ยก็ยังปลูกได้เลยนะครับเพราะ ฉะนั้นทุกวันนี้มันไม่เหมือนก่อนนะครับ มันเป็นยุคที่แบบรวดเร็วมากนะฮะเทคโนโลยีเข้าถึงได้เร็วกดเดี๋ยวนี้เห็นเดี๋ยวนี้อยากเห็นอะไร กดเดี๋ยวนี้เห็นเดี๋ยวนี้ครับ นะฮะ อันนี้รอบข้างถนนครับ แล้วก็ไก่ไก่แม่ไก่ลูกไก่นะครับก็จะ เข้ามาแวะในสวนข้าวโพดอยู่ทุกวันนะฮะมาคุยมาเขี่ยกินนะครับ นะเล้าไก่ฝั่งนู้นตอนนี้ออกลูกเยอะมากครับ นี่เล้าไก่ที่ขาดรุงรังนะครับกำลังจะ วางแผนซ่อมแซมทำให้ดีขึ้นอยู่นะครับ ดูกันหน่อยตอนนี้ลูกไก่เนี่ยหลายคอกเลยรวมแล้วเป็นร้อยตัวนะฮะ ไก่ไข่ไปหมดแล้วนะครับเล้าไก่ไข่ตรงนู้นนะฮะเปิดทิ้งไว้นะครับผมเพิ่งเคลียร์ตัว นะครับตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นอนุบาลไก่ของไก่บ้านนะครับเนี่ยที่มันเข้าไปอย่างนั้น เพราะว่าแม่ไก่ที่เล็กๆอ่ะลูกเล็กๆอ่ะเวลามันไปกินในป่าของต้นข้าวโพดป่ายางบางทีมันติดหญ้าเดินกลับไม่ทันฝนตกเหนื่อยอย่างเงี้ย มันตายได้ครับก็เลยเอาเป็นอนุบาลไก่ไปด้วยนะฮะ สิ่งที่ได้หลังจาก เก็บกวาดไอตัว เล้าไก่ไข่นะนะฮะตัวนี้ครับผมได้ ปุ๋ยที่เป็น แกลบอย่างดีเลยนะครับ แกลบก็ที่บ้านแม่มีโรงสีข้าวในครัวเรือนนะฮะเรา ทำนาเองเราปลูกข้าวเองเราได้แกลบมาเลี้ยงไก่ได้แกลบเลี้ยงปลานะครับแล้วที่เหลือเราก็โกยออกมานี่ใส่ผลพลอยได้คือข้าวโพดพวกนั้นนะฮะใส่รวมกับปุ๋ยขี้วัวนะครับ มันจะ ให้ผลช้านะครับแต่สวยแน่นอนนะครับ นี่ นี่ก็เทเกลื่อนไว้เขาก็มาเขี่ยเขี่ยกินกันนี่ครับผมไก่ เยอะเลยครับผม ไก่บ้านทั้งนั้นครับนี่ นะต่อไป ตัวนี้จุดนี้ก็จะเป็นอนุบาลของลูกไก่ละลูกไก่บ้านนะฮะไก่บ้านทาง ชาวบ้านเขามาซื้อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ไข่แล้วนะครับถ้าเราจะปล่อย ให้ไว้ทั้งหมดนี่ก็ มัน มันเนี่ยก็จะเยอะเกินไปนะฮะเดี๋ยวรอเอามาลงล็อตใหม่นะครับในส่วนของไก่ไข่เนี่ย แต่ก็อาจจะต้องทำเล้าให้มันใหม่เล้าเล็กๆนะฮะไก่ไข่ค่อยว่ากันนะครับที่เลี้ยงมาเนี่ยโอเคคุ้มคุ้มมากๆนะครับเพราะว่าผมเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยให้อาหารแค่มื้อเดียวนอกนั้นก็จะเป็นข้าวเปลือกเป็น เป็นรำนะฮะที่ข้าวที่เรากินเหลือสัดส่วนมากนะฮะมันก็ไข่ตามที่ติดตามมานะครับโอเคแล้วนะฮะ จนมันหมดไข่แล้วฮะ ตอนนี้ โอเคครับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ